สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญฮับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ปบกับความฮู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงพมจ.เชียงใหม่ใส่ใจพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมเครือข่ายมก. 4ภูมิภาคทั่วประเทศทั้งทางออนไลน์และ PODCAST นะครับ ผมนายทักษ์ดนัย ลิ้มวิลัยนักโภชนาการปฏิบัติการจากโรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่กรมอนามัยวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลด้านโภชนาการของผู้สูงอายุเพื่อให้มีสุขภาพดีในหัวข้อเรื่องกินดีมีแรงสูงวัยสุขภาพดีนะครับ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงในวัยผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่จะส่งผลต่อการกินได้ก็จะทำให้การดูแลเรื่องโภชนาการการกินของผู้สูงอายุเนี่ยต้องใส่ใจนะครับการเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างเลยอย่างเช่นตาเนี่ยจะมีเรื่องการมองเห็นเพราะว่าผู้สูงอายุที่การมองเห็นลดลงเวลาอาหารมาแล้วเนี่ย มันทำดูน่ากินแต่ว่ากลายเป็นว่ามองไม่เห็นก็เลยทำให้รู้สึกความอยากลดลงได้ ลิ้นนะครับการรับรสก็จะน้อยลงด้วยทำให้การกินเข้าไปเนี่ยแทนที่จะรู้สึกถึงรสชาติที่ดีอาจจะรับรสได้น้อยลงก็ทำให้ความอยากอาหารลดลงด้วยรวมถึงฟันการเคี้ยวอาหารของผู้สูงอายุด้วยฟันของผู้สูงอายุก็ไม่ค่อยดีเท่าเดิมถ้าเกิดว่าพอเคี้ยวอะไรที่แข็งๆหรือเหนียวๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มีผลเรื่องปวดฟันได้หรืออาจจะทำให้ฟันหักได้ด้วยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยกินอาหารได้น้อยลงการย่อยอาหารการเผาผลาญด้วยนะครับกระเพาะอาหารเนี่ยก็หลั่งกรด ย่อยอาหารน้อยลงรวมถึงลำไส้ก็ทำงานได้น้อยลงบีบตัวได้น้อยแล้วก็การดูดซึมอาหารก็น้อยลงด้วยทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่จะ เสี่ยงเรื่องภาวะทุพโภชนาการหรือขาดสารอาหารได้แล้วก็จะส่งผลกับสุขภาพโดยรวมได้ด้วย ในเรื่องของภาวะทุพโภชนาการเนี่ยมีทั้งสองแบบก็คือภาวะขาดสารอาหารก็คือได้รับสารอาหารน้อยก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันแล้วก็สุขภาพก็จะค่อยๆแย่ลงได้แรวมถึงภาวะที่กล้ามเนื้อน้อยจากการขาดโปรตีนด้วย หรือภาวะโภชนาการเกินก็คือมีภาวะโรคอ้วน แล้วก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันสูง และอื่นๆตามมาได้ด้วย ดังนั้นการดูแลภาวะโภชนาการให้ดี ด้วยการเลือกกินอาหารที่เหมาะสมและสมดุลสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยการดูว่ายังไงเนี่ยเรามีน้ำหนักตัวที่ดีตามเกณฑ์ไหมนะครับ น้ำหนักตัวไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกเบื้องต้นว่ามีการดูแลสุขภาพแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า น้ำหนักตัวเนี่ยไม่มีโอกาสได้ชั่งน้ำหนักเราลองวัดรอบเอวดูได้นะครับ รอบเอวเนี่ยก็คือวัดโดยนำสายวัดเอวเนี่ยมาวัดที่ผ่านสะดือของเรานะครับ วัดรอบเอวที่ผ่านสะดือเรา โดยที่เอา รอบเอวเนี่ยอยู่ที่ ไม่เกินส่วนสูงหาร2นะครับ ลองยกตัวอย่างผู้สูงอายุคนนี้เนี่ยสูง 160 นะครับ ก็คือเอามาหาร 2 ก็จะได้ 80 เซนติเมตร ถ้าเกิดว่าคนนี้วัดรอบเอวแล้วเนี่ยไม่เกิน 80 เซนติเมตร แปลว่าคนนี้ไม่อ้วนลงพุงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 80 เซนติเมตรไปแล้ว ก็แปลว่าน่าจะเริ่มอ้วนแล้ว ก็คงจะต้องมาดูแลเรื่องการกินบ้างครับ การที่ได้รับ การที่ดูแลน้ำหนักตัวแล้วก็กินอาหารให้ได้สารอาหารอย่างเพียงพอเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆในการเสริมสร้างอวัยวะต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้ดีเป็นปกติ แล้วก็เพื่อซ่อมแซมอวัยวะส่วนต่างๆที่สึกหรอได้ แล้วก็เพื่อควบคุมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆให้ร่างกายสามารถทำงานได้ดีต่อต้านโรคต่างๆได้ด้วย แล้วก็ป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆได้ด้วยนะครับ นี้เนี่ยการดูแลเรื่องการกินให้ดีนะครับ ก็คือมันก็มีหลาย ๆ อย่างครับ เช่นการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ให้หลากหลายให้เพียงพอและเหมาะสมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการกินผักผลไม้นั่นเองนะครับ ก็คือจะต้องกินผักผลไม้ให้เพียงพอ ผักผลไม้เนี่ยมีผลเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายด้วย เพราะว่าผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีภาวะท้องผูก เนื่องจากว่าการขับเคลื่อนของลำไส้ไม่ค่อยดี แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยมีฟันที่เคี้ยวไม่ค่อยดีด้วยทำให้เจอผักที่เหนียวบ้างแข็งบ้างเนี่ยทำให้ไม่อยากกินผักแล้วก็ผู้สูงอายุก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เพราะว่าการขยับเขยื้อนร่างกายก็น้อยลง พอขยับเขยื้อนร่างกายน้อยลงก็ทำให้ระบบการเดินอาหารเนี่ยระบบทางเดินอาหารก็ทำงานได้น้อยลงด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็รวมถึงการดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอในผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยบางทีเนี่ยการ เก็บกลั้นปัสสาวะเนี่ยไม่ค่อยอยู่ก็คือจะฉี่บ่อยนะครับก็ทำให้กลายเป็นไม่ค่อยอยากดื่มน้ำพอไม่ค่อยกินผักผลไม้ไม่ค่อยดื่มน้ำและไม่ค่อยขยับตัวร่างกายเนี่ยก็ทำให้เกิดภาวะท้องผูกซึ่งก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันในผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นข้อแรกๆที่จะแนะนำให้ดูแลก่อนเลยนะครับก็คืออย่างการกินผักผลไม้เนี่ยใน1วันรวมกันให้ได้สักประมาณ5กำมือนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะนับเป็นทัพพีก็ได้นะครับทัพพีตักข้าวปกตินี่แหละนะครับ ก็ให้ดูว่ากินผักผลไม้ถึงหรือยังในแต่ละวันครับโดยเลือกผักให้ได้หลากหลายเลือกผลไม้ให้หลากหลายเลือกผลไม้ที่ไม่หวานจัดครับเอามารวมๆกันวันหนึ่งให้ได้สักประมาณ5กำมือก็จะถือว่าได้ใยอาหารที่เพียงพอในแต่ละวันแล้วนะครับ ก็แนะนำให้กินผักให้เยอะๆแล้วก็ เลือกผักที่ หลากหลายสีนะครับมีให้ครบ5สีได้เลยยิ่งดีครับเพราะว่าผักแต่ละสีก็มีสารอาหารที่แตกต่างกันด้วยครับแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอโดยดื่มน้ำเปล่าน้ำสะอาดวันละ8แก้วนะครับแก้วละ200ซีซีซึ่งก็แก้ว200ซีซีก็คือแก้วแบบโต๊ะจีนนั่นแหละนะครับเราก็ เลือกที่ ดื่มน้ำในทุกเมื่อที่มีโอกาสนะครับการดื่มน้ำเพียงพอกินผักผลไม้เพียงพอป้องกันท้องผูกได้ใยอาหารแล้วก็ได้วิตามินแร่ธาตุต่างๆที่จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้ดีได้ด้วยนะครับอันนี้เป็น2เรื่องหลักๆที่จะขอฝากเอาไว้เป็นเรื่อง หลักๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยจะทำยังไงเพื่อให้ป้องกันการขาดน้ำในผู้สูงอายุได้ก็คือดื่มน้ำไม่เพียงพอวันละ8แก้วนั่นแหละนะก็คือให้มีโอกาสก็คือจิบน้ำได้ทุกเมื่อที่มีโอกาสทุกชั่วโมงนะครับงดเครื่องดื่มที่มีรสหวานจัดนะครับแนะนำน้ำเปล่าจะดีที่สุดหรือว่าถ้าเกิดกลัวว่าจะมือผู้สูงอายุเนี่ยมือสั่นๆก็อาจจะเอาเป็นแก้วพลาสติกที่มีหูจับได้เนี่ยก็จะทำให้สามารถ ยกดื่มได้ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็ดื่มน้ำช้าๆเพื่อป้องกันการสำลักนะครับถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุมียาที่จะต้องกินด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดื่มน้ำไปได้เลยครับแล้วก็ ควรตรวจสุขภาพด้วยนะครับว่าเราสุขภาพโอเคไหมด้วยครับ ทีนี้การจัดอาหารให้ดีให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าอยากทานแล้วก็เป็นโอกาสเพิ่มสารอาหารให้ผู้สูงอายุได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยก็จะนำแนวทางหลักๆมานะครับก็คืออย่างแรกคือจัดอาหารให้ครบทุกกลุ่มให้หลากหลายครบ5หมู่นะครับครบ5หมู่คืออะไรบ้างก็คือหมู่1ก็คือเนื้อนมไข่นะครับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่จะให้โปรตีนอย่างเพียงพอเพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยมีภาวะ เสี่ยงที่ภาวะกล้ามเนื้อน้อยได้ครับถ้าผู้สูงอายุกล้ามเนื้อน้อยนี่ก็เป็นปัญหาสุขภาพได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นควรจะเติมโปรตีนให้เพียงพออาจจะมื้อละสัก 3-4 ช้อนกินข้าวนะครับในพวกเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ดไก่ปลาไข่ทั้งหลายก็เลือกกินให้ได้หลากหลายได้เลยนะครับโปรตีนจากพืชอย่างเช่นเต้าหู้จากถั่วต่างๆจากธัญพืชก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ หมู่ที่2ก็คือพวก ข้าวแป้งน้ำตาลนะฮะที่จะให้คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายอันนี้ก็สามารถกินได้เป็นตามปกตินะครับก็จะแนะนำเลือกที่เป็นข้าวกล้องไม่ขัดสีเป็นพวกเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวมันปูข้าวที่เป็นสีๆนะครับที่ยังไม่ได้ขัดออกจนขาวเกลี้ยงนะครับพวกนั้นน่าจะมีแร่ธาตุวิตามินใยอาหารที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งก็จะเหมาะกับการดูแลสุขภาพด้วยถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าข้าวกล้องมันแข็งเกินไปอาจจะลองหุงนิ่มๆใส่น้ำเยอะๆแช่ข้าวกล้องสักพักหนึ่งก่อนที่จะนำมาหุงก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะนำมาผสมกับข้าวขาวก็ได้นะครับก็จะได้สารอาหารเพิ่มตรงนี้ด้วยฮะแล้วก็ข้าวกล้องนี้ก็มีใยอาหารด้วยก็ทำให้อิ่มง่ายอิ่มอยู่ได้นานแล้วก็น้ำตาลจากข้าวเนี่ยก็จะได้ไม่เยอะเกินไปก็จะมีผลในการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับ หมู่2ไปแล้วทีนี้หมู่3ก็คือผักหมู่4ผลไม้ก็คือที่ได้กล่าวไปแล้วว่าผักผลไม้ควรกินให้เพียงพอวันละเท่าไหร่นะครับวันละ5กำมือหรือว่า5ทัพพีต่อวันนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือหมู่ที่5ก็คือไขมันไขมันเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายยังไงก็สามารถเลือกทานอาหารที่มีไขมันได้แต่ก็ไม่มากจนเกินไปนะครับงั้นเลือกกินอาหารให้ครบ5หมู่ให้หลากหลายแล้วก็เพียงพอกับร่างกายครับ เลือกเนื้อปลาเลือกไข่เนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะครับที่เป็นแหล่งโปรตีนก็คือถ้าเกิดว่าจะกินปลากินไข่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเลือกที่ไม่ติดมันมากนะครับอย่างมันหมูหนังไก่อย่างเงี้ยครับก็คืออาจจะกินได้แต่น้อยละกันนะครับเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงพวกไขมันอิ่มตัวซึ่ง อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับ การจัดเมนูผักให้มีความหลากหลายสีถ้าจะเกิดกินผักแล้วเนี่ยเลือกให้หลากหลายสีมีสีม่วงสีเหลืองสีแดงสลับกันไปมันจะทำให้ดูน่ากินมากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยผู้สูงอายุได้เห็นหลากหลายสีแล้วเนี่ยมันจะดูน่ากินมากขึ้นก็เป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุกินผักได้ด้วยนะครับผลไม้ก็สักประมาณสัก1จานเล็กต่อมื้อนะครับ หรือว่าอาจจะเช่นกล้วยลูกนึงหรือว่าส้มลูกนึงหรือมะละกอสับปะรดแคนตาลูปสักประมาณ8คำนะครับยกตัวอย่างก็คือให้มีสลับหลากหลายกันเป็นมื้อว่างก็ได้เป็นหลังอาหารก็ได้เลือกที่ไม่หวานจัดนะครับเพื่อที่จะให้ได้วิตามินแร่ธาตุใยอาหารต่างๆด้วยดื่มนมนะครับนมเนี่ยก็เป็นหมวดที่ให้โปรตีนแล้วก็ที่สำคัญให้แคลเซียมกับ กระดูกและฟันด้วยนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุก็ยังต้องการแคลเซียมด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าไม่เติมแคลเซียมเนี่ยกระดูกและฟันมันก็จะค่อยๆเสื่อมถอยไปก็เลยว่าแนะนำให้ดื่มนมเนี่ยวันละ 1-2 แก้วถ้าดื่มนมวัวได้จะดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดื่มนมวัวไม่ได้เพราะว่าอาจจะย่อยน้ำตาลนมไม่ได้บางคนท้องผูกท้องเสียก็อาจจะเลือกดื่มเป็นนมถั่วเหลืองที่เสริมแคลเซียมเราก็สามารถดูจากข้างกล่องดูจากฉลากโภชนาการได้ว่ามีเป็นนมถั่วเหลืองที่เสริมแคลเซียมสูงหรือว่าอาจจะทานเป็นเต้าหู้แข็งเต้าหู้แผ่นเป็นปลาเล็กปลาน้อยถ้าเกิดสามารถเคี้ยวได้นะครับผักใบเขียวเข้มก็มีแคลเซียมอีกเช่นเดียวกันนะครับก็เลือกกินให้ได้หลากหลายได้เลยครับ การดื่มน้ำนะครับ8แก้วต่อวันนะครับตรงนี้ไม่ลืมนะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ถ้าลดได้แนะนำลดนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็ดีครับเพราะว่าบางทีผู้สูงอายุอาจจะนอนไม่ค่อยหลับอาจจะนอนน้อยถ้าเกิดว่าดื่มชากาแฟไปเนี่ยอาจจะทำให้นอนได้น้อยไปอีกครับหรือถ้าดื่มจะดื่มจริงๆก็คือเอาไม่ควรเกินช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับก็จะดีครับดื่มเป็นตอนเช้าไปเลยนะครับไม่ปรุงรสจัดนะครับโดยเฉพาะหวานมันเค็มจัด3อย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าปรุงรสอ่อนๆหรือว่ากินให้รสแบบจางๆได้นะครับก็จะดีมากเลยก็คือกินจืดยืดชีวิตนั่นเองนะครับไม่ปรุงเค็มไม่ปรุงหวานไม่ปรุงมันมากจนเกินไปชิมก่อนปรุงได้จะยิ่งดีนะครับเพราะว่าบางทีถ้าไปซื้ออาหารมามันมีรสชาติที่เต็มที่อยู่แล้วครับเราก็เลือกที่จะปรุงน้อยครับกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะครับอาหารที่สุกๆดิบๆถ้ามีโอกาสเลี่ยงได้ก็จะดีครับเพราะว่าบางทีถ้าท้องเสียแล้วเนี่ยอาจจะทำให้มีเหมือนกินอาหารได้น้อยลงไปอีกครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่น้ำหนักตัวน้อยอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเลือกอาหารที่ปรุงสุกใหม่เนี่ยเพื่อป้องกันการท้องเสียป้องกันการติดเชื้อนะครับถ้าเกิดว่าอาหารมีชิ้นใหญ่เกินไปอาจจะลองทำเป็นชิ้นเล็กๆดูเพื่อที่ผู้สูงอายุจะได้กินได้ง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเคี้ยวไม่ยากจนเกินไปนะครับถ้าเกิดว่ากิน3มื้อแล้วไม่เพียงพอดูเหมือนน้อยเราอาจจะแบ่งเป็น 5-6 มื้อก็ได้เพื่อที่จะได้ทยอยทยอยได้กินนะครับเพื่อที่จะได้เติมได้อย่างเพียงพออันนี้สำหรับคนที่น้ำหนักตัวน้อยนะครับแบ่งกินเป็นมื้อย่อยๆเอาได้แล้วก็ที่สำคัญคืองดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่สูบบุหรี่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ดื่มไม่สูบเนี่ยก็จะทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสกินอาหารร่วมกับคนในครอบครัวได้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับจะได้ทำให้รู้สึกกระตุ้นความอยากกินอาหารจะได้มีความสุขนั่นเองครับอันนี้เป็นแนวทางที่สามารถนำไปลองปรับใช้ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้อาจจะจำได้ไม่ครบนะครับอาจจะจำง่ายๆเลยว่า ใน 1 จานนะครับ ผักครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่งนะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วนได้ครับ แบ่งเป็น 4 ส่วนในจาน 2 ส่วนเป็นผัก 1 ส่วนเป็นข้าว เป็นข้าวกล้องได้ยิ่งดี และอีก 1 ส่วนก็คือเนื้อสัตว์ เนื้อนมเนื้อไข่ปลาเนี่ยครับที่ไม่ติดมันมาก งั้นผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งใน 1 จานเนี่ยก็เป็นอาหารที่สุขภาพดีสำหรับผู้สูงอายุและรวมถึงทุกๆคนได้ด้วย แล้วก็มีนมหน่อยนึง มีผลไม้หน่อยนึงนะครับ ก็จะทำให้เราได้รับอาหารครบ 5 หมู่ ได้สารอาหารดีๆ เพื่อที่จะได้สุขภาพแข็งแรงไปได้ตลอดเลยนะครับ ก็หวังว่าที่ได้มาพูดคุยในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของทั้งผู้สูงอายุและทั้งทุกๆคนของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดี เพื่อให้คนในครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรง ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สุขภาพดีอายุยืนยาวไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังและรับชมนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการมก.พบประชาชน ช่วงพมจ.เชียงใหม่ ใส่ใจป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยในรอบถัดไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ